จากเดิมเราแค่รู้สึกว่าอยากลองดูแต่พอทำจบแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
ตกผลึกว่าทุกคนเจอปัญหาคล้ายๆกันเหมือนกับเห็นทางออกที่ชัดเจนมากขึ้นว่าต้องแก้อะไรก่อน
เราคุยกับทีมนี้บ่อยแต่พอผ่านเวิร์กช็อปแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนไม่ได้คุยกันเรารู้สึกว่าการคุยกันที่ผ่านมามันมีกำแพงบางอย่างที่ทำให้เราไม่ได้เข้าใจกันได้ลึกขนาดนั้นมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเราไม่มีทางเติม gap ตรงนี้เองได้เต็มถ้าไม่มีเวิร์กช็อปตรงนี้ครับก็ประทับใจในกระบวนการกับแบบที่2ก็คือกระบวนการเหล่านั้นน่ะมันสามารถดึงสิ่งที่ทุกคนน่ะมีพลังงานอยู่แล้วอ่ะให้มาใช้ร่วมกันได้
รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นพื้นที่ที่อิสระกว่าปกติเพราะว่าที่ว่าเนาะเราประชุม manager กัน weekly แต่ว่าไอเดียต่างๆเหล่านี้มันไม่เคยเกิดในเวลาประชุมกันทั่วไปแต่พอวันนี้พอมันมีการเขียนลงไปในกระดาษปุ๊บจู่ๆไอเดียทุกคนเต็มไปหมดเลยไอเดียที่ปกติมันไม่เคยพูดถึงจู่ๆก็ขึ้นมาเต็มเลยทุกคนพร้อมกันช่วยกันคิดไอเดีย
คนเป็นเจ้าของเนาะเรามีอีโก้เรามีความมั่นใจว่าเราเอาอยู่แต่อย่างที่แจ้งไปว่าเอาไม่อยู่ความเชี่ยวชาญเราไม่ได้ไปได้ลึกขนาดนั้นแล้วบางปัญหามันปล่อยไว้นานมันยิ่งแก้ยากแก้มาสักพักหนึ่งแล้วมันแก้ไม่จบสักทีอะไรเงี้ยผมว่าลองเปิดใจเราใช้ได้เลยเพราะว่าวันนี้เรารู้สึกกับตัวจริงๆอย่างน้อยวันนี้พนักงานเราที่เดินออกไปอ่ะเขารู้สึกดีขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยแน่ๆ
ของพี่ต่ายสามารถสร้างพื้นที่ที่มันปลอดภัยกับการคิดการออกไอเดียได้ซึ่งผู้บริหารต้องห้ามอันนี้ห้ามพูดอันนี้พูดได้หรือเปล่ามันก็มีการแบบเหมือนกับแบ่งตามช่วงอายุตามตำแหน่งตามอะไรก็แล้วแต่เนาะพี่ต่ายมาทำอ่ะเหมือนกับกำแพงเหล่านี้มันถูกพังออกไปแล้วมันเกิดการคุยกันแบบถึงแกนกลางว่าเขาคิดอะไรรู้สึกยังไงก็เลยแนะนำให้ใช้บริการพี่ต่ายนะครับ
ตัวผมเองอ่ะแม้กระทั่งตอนที่เริ่มทำเวิร์กช็อปใหม่ๆเนาะเราอยากเดินไปฟังทุกคนพูดด้วยซ้ำไปแต่จริงๆแล้วเราไม่ควรเพราะอย่างที่บอกคือกำแพงของความเป็นผู้บริหารอ่ะมันทำให้พวกเขาไม่พูดสิ่งที่คิดซึ่งอะไรแบบนี้มันทำให้เราออกไปจากกรอบตัวเองไม่ได้เลยรู้สึกว่ามันช่วยเรื่องนี้ด้วยรู้สึกขอบคุณที่มีเวิร์กช็อปวันนี้มากทำให้เราเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าทุกคนมีความหวังดีกับองค์กรแล้วก็พร้อมจะช่วยกันอยู่แล้ววันนี้มันทำให้ภาพมันชัดแล้วก็สามารถลงมือทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ